You're listening to Bangkok Bank S M E เกาะติดกระแสค่าเงินและเศรษฐกิจรอบโลกใน The Treasury Talk ทุกวันจันทร์ที่ หนึ่ง และ สาม ของเดือน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Treasury Talk นะคะ พร้อมกับปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อยู่กับดิฉันในประพรทิพย์มณีหรือว่ารุ้งและคุณสกุลบุญดีสกุลโชคหรือว่าคุณอุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะคุณอุ้ย
สวัสดีครับคุณรุ้ง สวัสดีปีใหม่นะครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ เริ่มต้นปีใหม่นี้ต้องบอกว่าเวลาเราขึ้นปีใหม่เนาะเราก็มักจะอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดใสก็ต้องบอกว่าเซนติเมนต์การลงทุนทั่วโลกเนี่ยเปิดมาแบบค่อนข้างจะสดใสทีเดียวเลยนะคะคุณอุ้ยไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นทางสหรัฐหรือว่าบ้านเราเองแต่รู้สึกเหมือนพอผ่านมาแล้วจะมีความผันผวนนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณรุ้งเปิดมาปีใหม่ตอนแรกทุกคนก็ดีใจกันเนาะตลาดหุ้นปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องปรากฏปรับเพิ่มได้อยู่ไม่กี่วันครับคุณรุ้งมีรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐออกมารอบนี้เนี่ยตลาดค่อนข้างตกใจเลยครับคุณรุ้ง
อืม
สิ่งที่เขาตกใจนะคุณลุงก็คือในรายงานการประชุมอ่ะเขาพูดถึงว่าธนาคารกลางอ่ะเขาพร้อมที่จะปรับดอกเบี้ยในระยะเวลาที่เร็วขึ้นและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคุณลุงเขาพูดถึงการปรับลดขนาดงบดุล
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ครับเราคุยกันน่ะคุณผู้ฟังเราจะคุยแต่เรื่องที่เราเรียกว่า tapering tapering ก็คือการลดขนาดการเข้าซื้อสินทรัพย์ใช่ไหมครับแต่เราก็ยังคุยกันว่าธนาคารกลางอ่ะเขายังเข้าซื้อสินทรัพย์อย่างต่อเนื่องนะแต่เขาแค่ลดการเข้าซื้อสินทรัพย์แต่สิ่งที่เป็นธีมใหม่ที่เพิ่งประกาศออกมาเขาคุยไปถึงว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นเงินเฟ้อก็เริ่มปรับเพิ่มขึ้นเขาก็คุยกันว่าตัวสินทรัพย์ที่ซื้อคงค้างอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่ลดการเข้าซื้อสินทรัพย์นะแต่กำลังไปพูดถึงตัวสินทรัพย์เดิมที่คงค้างอยู่ในงบดุลว่าเราอ่ะจะต้องเตรียมลดขนาดงบดุลหลังจากที่มีการปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นพอสัญญาณต่างๆเหล่านี้ออกมาเนี่ยก็ส่งผลทำให้พวกตลาดหุ้นอะไรต่างๆก็โดนแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วพอสถานการณ์ออกมาเป็นแบบนี้นี่ตลาด react ยังไงบ้างคะส่งผลกับเรทในตลาดยังไงบ้างคะคุณอุ้ย
เริ่มจากดอกเบี้ยพันธบัตรก่อนตัวดอกเบี้ยพันธบัตรสิบปีคุณรุ้งปลายปีที่แล้วเราปิดปีกันอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอเปิดมาปีใหม่ตัวดอกเบี้ยผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีของสหรัฐก็พุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยคุณรุ้ง
ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ฟังลองทายดูไปอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากเมื่อเทียบกับฐานที่ต่ำครับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ที่เกิดขึ้นมาคุณผู้ฟังก็ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นก็ปรับตัวลดลงจากเดิมช่วงต้นปีช่วง สองถึงสาม วันแรกเราเห็นตลาดหุ้นปรับเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็เป็นทิศทางปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องจนถ้าตั้งแต่มองตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันก็ลดลงไปอยู่เกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ตัวดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ
ค่ะตรงนี้เรียกว่าลงไป สามเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะทีเดียวนะคะคุณอุ้ยภายในระยะเวลาสั้นๆแบบนี้
ใช่ครับคุณลุง นอกจากนั้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรม พาวเวลยังกล่าวยืนยันอีกพูดถึงเงินเฟ้อว่าตัวเขาพร้อมที่จะสกัดการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อแม้ว่าจะต้องเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าการคาดการณ์เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความมั่นใจว่าเขาจะคุมเงินเฟ้อได้
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นแรงสะท้อนกลับมาที่ทำให้ตลาดค่อนข้างกังวลถึงความรวดเร็วในการปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยว่าปีนี้อาจจะเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ ครั้งเลย
อืม
และก็กังวลถึงการลดขนาดงบดุลหรือที่เราเรียกว่า quantitative tightening ด้วยครับ
ค่ะ ก็ด้วยนโยบายทางการเงินที่ aggressive แล้วก็เงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในสหรัฐ แล้วก็ในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ย จริงๆก็มีนักวิเคราะห์จากหลายสถาบันออกมาพูดเหมือนกันนะคะ ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจต่างๆเนาะคุณอุ้ย ซึ่งอย่างล่าสุดค่ะ ลุงก็เห็นว่ามีทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยออกมาให้ความเห็นกับตลาดด้วยว่าประเทศที่ emerging market ต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องเตรียมตัวรับมือกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ เพราะอาจจะส่งผลให้ค่าเงินเนี่ยมีความผันผวนเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะคุณผู้ฟังผู้ประกอบการที่มี exposure เป็นสกุลเงินต่างประเทศก็อาจจะต้องดูในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงเป็นระยะระยะด้วยนะคะ อันนี้เราก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์ แล้วก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าเราก็คงจะมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันต่อไปนะคะ ทีนี้เนี่ยเราพูดกันคุณอุ้ยเกี่ยวกับเรื่องของตลาดต่างประเทศไปแล้ว เราลองกลับมาดูความเคลื่อนไหวในบ้านเรากันบ้างไหมคะ ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของประเทศไทยค่ะ เรื่องตลาดการเงินการลงทุนของเราค่ะ คุณผู้ฟังก็ต้องบอกว่าผันผวนไปตามตลาดการเงินโลกเนาะ แต่ว่าโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าพูดถึงค่าเงินโดยรวมบาทก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะคะ จากต้นสัปดาห์ที่อยู่ประมาณ สามสิบสามจุดห้า ย่อลงมาเป็นประมาณ สามสิบสามจุดสอง ค่ะ ซึ่งค่าเงินบาทที่แข็งค่านี้ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับ fund flow ของต่างชาติด้วยนะคะ โดยที่ fund flow เนี่ยถ้ามองตั้งแต่ต้นปีค่ะ ในตลาดหุ้นก็เป็นบวกนะคะ มาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทแล้ว ส่วนบอนด์เนี่ยก็เป็นบวกมา สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทโดยประมาณค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่ลุงอยากชวนคุณผู้ฟังมาดูกันต่อนะคะ ก็คือในขณะที่เศรษฐกิจของ ยู เอส เนี่ยโดยรวมก็กำลังร้อนแรงอย่างที่คุณอุ้ยเล่าไปนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมามีทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคุณเศรษฐพุทธค่ะ ได้ออกมาให้ข้อมูลกับตลาดด้วยนะว่าการฟื้นตัวของประเทศไทยปี หกห้า เนี่ยคุณอุ้ยรู้ไหมว่าของประเทศอื่นๆเนี่ยดูจะร้อนแรงใช่ไหมคะ อย่างเศรษฐกิจหลักอย่าง ยู เอส อย่างยุโรป แต่ของบ้านเราอาจจะไม่ใช่ภาพเดียวกันของบ้านเราเนี่ยเห็นบอกว่าอาจจะเป็นการฟื้นตัวแบบเปราะบางไม่รวดเร็วแล้วก็แต่ละ sector อาจจะไม่เท่ากันด้วย ซึ่งในปี หกห้า นะคะ ทางธปท.ก็คาดว่าเศรษฐกิจอาจจะขยายตัวได้ประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยที่ถามว่าทำไมเศรษฐกิจบ้านเราถึงยังเติบโตได้ค่อนข้างจะช้ากว่าประเทศอื่นอยู่นะคะ เขามีบอกว่ามีปัจจัยอยู่ สี่ อย่างค่ะ คุณผู้ฟังพอเดาได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ว่าข้อแรกเนี่ยหลายๆคนคงเดาได้อยู่แล้วก็คือในเรื่องของการระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ตัวโอไมครอนต่างๆอันที่สองก็เหมือนคุณอุ้ยจะหินมาตอนแรกแล้วเนาะว่ามีเรื่องของตัวเงินเฟ้อใช่ไหมคะที่ตอนนี้ทั่วโลกก็ปรับตัวสูงขึ้นอันที่สามเขาก็มีบอกในเรื่องของการเพิ่มขึ้นของหนี้เสียแล้วก็อันที่สี่คือเรื่องความผันผวนของเศรษฐกิจโลกค่ะแต่ว่าลุงก็อยากชวนคุณผู้ฟังมองเพิ่มไปอีกนะว่าการระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่เนี่ยให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นมันกระทบกับ จี ดี พี ได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็กระทบยังไงบ้างค่ะอย่างเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยตัวโอไมครอนทำไมถึงสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยถ้าสมมติว่ามีการระบาดของโอไมครอนเราก็รู้ว่ามันจะต้องมีเรื่องของกระทบกับการเปิดประเทศแล้วก็การเปิดรับนักท่องเที่ยวอยากชวนมองอย่างนี้ค่ะว่าช่วงก่อนโควิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนาะการท่องเที่ยวเนี่ยทราบไหมคะว่าเป็นรายได้หลักของคนไทยคุณอุ้ยพอทราบไหมคะว่าคิดเป็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
การท่องเที่ยวนะคุณลุงก็คิดเป็นเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยครับ แปลว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดลงนะคุณลุงทุกๆหนึ่งล้านคนจะกระทบกับ จี ดี พี ของบ้านเราอ่ะให้ลดลงไปประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับมันตรงนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่กระทบกับเศรษฐกิจของบ้านเรา แล้วคุณลุงครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยเสริมด้วยว่าทำให้โจทย์ของการดำเนินนโยบายของบ้านเราในปีนี้ที่บอกว่าทางสหรัฐเขาจะขึ้นดอกเบี้ย สามถึงสี่ ครั้ง กลับมามองว่าบ้านเราจะขึ้นดอกเบี้ยได้หรือเปล่า คำตอบก็ค่อนข้างยาก เพราะเนื่องด้วยว่าถ้าการท่องเที่ยวยังไม่ฟื้น โอกาสที่เศรษฐกิจจะโตมาก ตรงนี้ก็ยังน้อย เพราะฉะนั้นของบ้านเราก็คงจะคงดอกเบี้ยไว้อยู่ที่ระดับเดิม
ค่ะ
แต่ก็อาจจะไปลุ้นๆขึ้นได้บ้างในช่วงปีหน้าเมื่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้น แล้วก็นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมานอกจากนี้นะคุณลุงอีกประเด็นหนึ่งที่ส่งผลกระทบก็คือเรื่องเงินเฟ้อ ตัวเงินเฟ้อของต่างประเทศเนี่ยเริ่มปรับเพิ่มสูงขึ้นมาใช่ไหมแต่นี้ของบ้านเราเราก็มองว่าพวกราคาข้าวของเริ่มแพงขึ้น เช่นราคาหมู ราคาเชื้อเพลิง หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วบ้านเราเนี่ยเงินเฟ้อจะมีโอกาสที่จะเพิ่มไปสูงขึ้นเหมือนต่างประเทศหรือเปล่า
อืม
สิ่งนี้ทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็คอมเมนต์ว่าตัวเงินเฟ้อถึงแม้จะปรับเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าก็ยังเชื่อว่ายังอยู่ในกรอบเป้าหมาย ทีนี้กรอบเป้าหมายของเขานะคุณลุงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเขาก็คิดว่าถ้ามันหลุดไปจากตรงนี้ก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแล
ค่ะ ใช่เลยค่ะ คุณอุ้ย อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เพราะตอนนี้เราจะเริ่มเห็น คอนทราสต์ แล้วระหว่างประเทศบางประเทศที่เศรษฐกิจเริ่มร้อนแรงเงินเฟ้อเริ่มสูง แล้วก็การจ้างงานเริ่มกลับมาดีอย่างสหรัฐเนี่ย เราก็อาจจะเริ่มเห็นเพสของการขึ้นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างรวดเร็วแต่อย่างของบ้านเราหรือประเทศเศรษฐกิจอื่นๆที่ยังกำลังค่อยๆฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป อันนี้เราก็คงจะต้องคอยติดตามต่อไปนะว่าการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ช้าเร็วแค่ไหนค่ะ แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเราก็คงจะนำมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ฟังฟังต่อนะคะ ทีนี้มาถึงประเทศมหาอำนาจอีกประเทศหนึ่งดีกว่าคุณอุ้ยนั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองนะคะ แน่นอนว่าพอเราพูดถึงเศรษฐกิจโลกเราก็ต้องไปโฟกัสที่เศรษฐกิจจีนด้วยเพราะถือว่าเขาก็เป็นหนึ่งในประเทศเศรษฐกิจหลักอยู่ในห่วงโซ่เศรษฐกิจที่สำคัญของโลกใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายคนคงทราบอยู่แล้วค่ะคุณผู้ฟังว่าทางจีนเนี่ยมีการใช้นโยบายเรียกว่า zero covid ก็คือพยายามลดการติดโควิดในประเทศเนี่ยให้เป็นศูนย์เลยเพื่อสกัดการแพร่ระบาดใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ค่ะก็เลยทำให้จีนเนี่ยตอนนี้เริ่มมีความเสี่ยงกลับมาเผชิญความยากลำบากอีกครั้งเพราะว่าจีนเนี่ยเริ่มเจอการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนแล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับโจทย์เดิมที่เขาเคยมีอยู่ด้วยนั่นก็คือในเรื่องของวิกฤตอสังหาเนาะถ้าใครจำได้เราก็เคยอัปเดตกันเรื่องของ China Evergrande นะคะล่าสุดค่ะทาง Goldman Sachs นะคะก็เลยได้มีการปรับลด จี ดี พี ของจีนลงในปีนี้ค่ะ ลดลงนะคะสู่ระดับ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยคิดว่าน่าจะโตได้ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ก็คงจะต้องติดตามดูค่ะว่าเรื่องของเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะส่งผลกระทบกับ supply chain ของโลกมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่อย่างไรก็ดีทาง Goldman Sachs ก็เชื่อว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะเริ่มดีขึ้น ถ้าจีนสามารถควบคุมการแพร่ระบาดต่างๆได้ดีขึ้น แล้วก็น่าจะมีในเรื่องของการฉีดวัคซีนที่เป็น booster แบบวงกว้างได้ค่ะ อันนี้ก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่เราติดตามกันต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราสองคนได้ใหม่ผ่านช่องทางที่หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook ของ Bangkok Bank SME นะคะ โดยสามารถ search คำว่า The Treasury Talk ได้เลย หรือว่าจะรับฟังผ่าน Podbean SoundCloud แล้วก็ Spotify ก็ได้ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ